ค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะน้องเจมจะมารีวิว แอล แอล โอ้อันนี้นะคะเป็น แอล แอล สัตว์นะคะทุกคนน้องเจมชอบมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามีตัวไหนน่ารักมั่งด้วยนะคะ น้องเชเอมนะคะอยากได้ตัวนี่ค่ะ ที่น้องเอมชี้อยู่นะคะ น่ารักมากค่ะน้องเชเอมมาแกะกันเลยนะคะ โอ้นี่ค่ะทุกคน เราแกะกันเลยนะคะ เราต้องรูดซิปค่ะ ไปหาซิปก่อนนะคะ เจอแล้วค่ะ ชั้นที่สอง รูดซิป โอ้รูดไม่ได้ค่ะ แกะแบบนี้ไปเลยนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ยชั้นที่สอง ก็ไม่มีอะไรนะคะอ้าวเห็นเป็นลูกสีชมพูค่ะ โอ้โอ้ลูกสีชมพูค่ะ มันก็ยังไม่มีอะไรสักอย่างนะคะ ชั้นที่สี่โอ้โอ้เป็นลูกสีชมพูค่ะทุกคน ไม่มี เป็นลูกสีชมพูค่ะ โอ้เจ๋งนะคะเนี่ย แกะซิปได้ด้วย โอ้โหทุกคนคะ รูปแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เปิดกันเลย โอ้ของรวมอยู่ในนี้หมดเลยค่ะ ปึ๊บ อ๋อแบบนี้ค่ะ คนถอดหัวมาแบบนี้เลยนะคะทุกคน โอ้มีที่เป็นใส่เหมือนกระเป๋าได้นะคะเนี่ย อยู่แบบนี้นะ ชุบชุบชุบเทใส่กระบะเลยค่ะ นี่นะคะ โอ้ใส่หัว น้องหัวมาแบบนี้เลย ใส่หัว โอ้ได้แล้วค่ะ เอิมทารองพื้นผิดนะคะเนี่ย น้องอาจจะทารองพื้นผิดนะคะ น้องเราจะมาแกะกระบะทรายกันเลยนะคะทุกคน อืม กระบะทรายน้องเจเอ็มเพิ่งเห็นนะคะเนี่ย กระบะทราย แอล แอล มีอะไรบ้างเนาะ อืมอืมอืมเราต้องให้ผู้ปกครองแกะให้นะคะ อืมแกะเลย โอ้เป็นกระบะทรายแบบนี้นะคะ เราต้องมาคุยหานะคะ มีอะไรโอ้เออเออเป็นทรายแบบนี้นะคะทุกคน ทรายให้น้องแมวน้องหมาเล่นนะคะคุยหากันค่ะ ค่ะ มี ขวดนมด้วยนะคะ เป็นสีฟ้าแล้วจุกนมเป็นสีเทานะคะ กระจกวิเศษหน้า น้องสุนัขนะคะ โอ้ เจ๋งมากเลยค่ะ เราจะมาส่องกระจกวิเศษกันนะคะ โอ้ เก่งมากเลยค่ะน้องแมวมาดูดนมกันค่ะ อืมดูดนมได้ไหมเอ่ย น้องมีช่องอยู่นะคะ โอ้ น้องดูดนมเสร็จแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้อง Cha Aim ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ